ลักษณะของมันเนี่ยผมเป็นจานบินเลยทุกคนใช่เป็น ยู เอฟ โอ เลยครับผมคือมันจะลอยสูงพอสมควรนะครับผมคือเนี่ยดูดิเห็นปะแล้วก็ลืมบอกไปนะผมว่า ยู เอฟ โอ อันนี้นะผมสามารถขึ้นได้สองคนนะผมอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอีกคนหนึ่งมันจะไปเกาะตรงไหนอ่าเดี๋ยวรู้เลยครับผมมา <laughs> นี่เลยทุกคนอีกคนหนึ่งก็จะมาเกาะตรงนี้เลยครับผมโอ้โหมาพอดีทันเวลาจริงๆนะครับผมเนี่ยก็จะกิ้งกิ้งแบบนี้ทุกคนดูดิ
I've gotta do, so I'm not crying.
อ้าวเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมตอนนี้ก็ผมเวฟนะในเกม Play Together สำหรับคลิปนี้ผมเราจะมารีวิวซีซั่นพาร์ทชื่อซีซั่นมนุษย์ต่างดาวผู้หลงทาง เหมาะกับอัปเดตครั้งนี้จริงๆผมที่เป็นกิจกรรมไปจับตัวมนุษย์ต่างดาวมานะครับผม ก็สำหรับซีซั่นพาร์ทผมก็คือตรงนี้เลยผมที่เป็นเออรูปเออรูปอะไรอะรูปหมวกมนุษย์ต่างดาวอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ครับผมที่เป็นเหมือนหมวกเขียวๆอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่าซีซั่นพาสผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเออซีซั่นพาสที่จะต้องเติมนะผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างนะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันก่อนที่จะตัดสินใจเติมพาร์ทนี้นะครับผม <laughs> เพื่อเป็นการเสียเวลานะผมเรามาเริ่มรับของกันเลยดีกว่านะผมจะขอรับไปทีเดียวหมดก่อนนะผมแล้วก็ค่อยมารีวิวกันทีเดียวนะผมจัดไปอันแรกจานบินนะครับผม โคตรน่าสนใจนะผมเห็นคนใช้แล้วโคตรน่าสนใจผมบอกเลยเดี๋ยวมาดูกันมาหมวกต่างดาวน่ารักเวอร์โอเคชุดมนุษย์ต่างดาวสวยงามรองเท้าต่างดาวนะครับผมอู้ธีมแบบเออเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับผมปืนเลเซอร์มนุษย์ต่างดาวโอเคตู้อบต่างดาวว้าวน่าตื่นเต้นจังเลย <laughs> รูปครอบครัวมนุษย์ต่างดาวอ่าแล้วก็จอมอนิเตอร์ยานอวกาศโอเคแล้วก็เก้าอี้ยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวอ่าเท่จริงเท่จริงแล้วก็โต๊ะคุมยานอวกาศอ่าแต่ละอันทำอะไรได้นั้นน่าสนใจมากเดี๋ยวไปดูกันโอเครับมาก่อนอันสุดท้ายหมีน้อยต่างดาวอ่าตุ๊กตาแหละนะสวยงามโอเคผมย้ายบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูเออการแต่งตัวกันก่อนเลยนะผมเป็นชุดที่ได้รับมานะผมก็มีสามอย่างผมอย่างแรกเป็นหมวกเออหมวกเขียวๆที่มีสามลูกตาอันนี้นะผมแล้วก็อย่างที่สองก็เป็นชุดเอเลี่ยนสีม่วงๆอันนี้นะผมแล้วก็อย่างที่สามก็เป็นรองเท้านะผมเดี๋ยวจะมาหมุนให้ดูรอบๆนะผมว่าสไตล์เป็นยังไงนะผมสำหรับหมวกก็จะมี สามตาแล้วก็เหมือนจะมีหูด้วยนะผมแล้วก็มีไออะไรสักอย่างข้างบนสองอันนะผมเหมือนหนวดอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ตัวชุดสีม่วงก็จะเป็นเออขอบสีขาวแล้วก็มีตัวสัญลักษณ์หน้ามนุษย์ต่างดาวติดอยู่ที่หัวใจนะผมแล้วก็สำหรับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีเขียวที่เหมือนกับเออตีนกบอะไรสักอย่างนะผมแต่ก็เป็นสไตล์เอเลี่ยนนั่นแหละนะผมสำหรับไอ้แว่นสีแดงกับไอ้จุกนมสีฟ้าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเป็นของที่ผมไม่ได้ถอดนะผม <laughs> โอเคชุดผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะผมมาดูเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนไปดูเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวลืมนะผมมามาดูอันนี้กันก่อนปืนเลเซอร์มนุษย์ต่างดาวอ่าทำอะไรได้มาดูไปพร้อมๆกันกดยิงแล้วมันก็จะเอา อารมณ์แบบ โอ้สะกดจิตปะ อารมณ์เหมือนแบบปล่อยพลังอัลต้าโซนิกออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เฮ้ยเท่เท่น่ารักดีอ่ามีเสียงด้วยทุกคนฟัง อ่าประมาณนี้นะผมสำหรับปืนเลเซอร์ของเรานะครับผมโอเคถัดมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ผมขอไปที่อย่างแรกเลยแล้วกันผมอันนี้เป็นอะไรนะตู้อบต่างดาวเมื่อเรากดไปปุ๊บมันก็จะมีไฟติดครับผมแน่นอนว่าเราต้องมาปิดไฟกันหน่อยผมจะได้เห็นอ่า ประมาณนี้ผมเมื่อเราปิดไฟไปแล้วมันก็จะมีแสงออกมาประมาณนี้สวยสดงดงามผมถ้าปิดก็มืดๆถ้าเปิดก็ อ่าประมาณนี้เลยทุกคนซึ่งเปิดแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีอะไรผมนอกจากแสงไฟนะผมไอ้ไข่ที่อยู่ข้างในมันก็ไม่ได้ฟักออกมาเลยทุกคน <laughs> โอเคลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ผมเดินให้ดูรอบๆนะเป็นตู้อบ เอ่ออะไรสักอย่างนะผมเขียวๆอยู่ข้างในแหละนะโอเคถัดมาจะขอไปที่ข้างหลังนี้นะผมอ่าจอมอนิเตอร์ยานอวกาศผมซึ่งเมื่อเรากดไปปั๊บมันก็จะเอ่อมีแสงติดนะผมถามว่าแสงติดมันมีอะไรไหม ถ้าดูจากตรงเนี้ยก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรนะผมอ่า ก็อย่างเงี้ยทุกคนเมื่อกดไปแล้วก็จะมีแสงติดนะผมมันก็ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงอะ แต่ก็ดูอารมณ์เหมือนเป็นจอมอนิเตอร์ของยานอวกาศเอาไว้ควบคุมอะไรประมาณนี้นะผมกดเปิดปิดเพื่อให้มีแสงได้ เออเท่านี้แหละทุกคนเออแค่นี้แหละข้ามไป <laughs> โอเคข้ามมาที่อันนี้นะผมเป็นภาพครอบครัวมนุษย์ต่างดาวทุกคนดู <laughs> น่ารักบอกเลยว่าน่ารักของผมนี่คือไอตัวเขียวๆที่มีเอ่อลูกตายาวๆออกมาแล้วก็ต้องหาใครสักคนมาเป็นเอ่อตัวปลาหมึกคาเค้นสีชมพูตัวนี้แล้วก็เออมีลูกเป็นสีฟ้านะผมเออเดี๋ยวนะเขียวกับชมพูผสมพันธุ์กันกลายเป็นสีฟ้าเหรอเนี่ย ว่าไปนั่นครับผมมนุษย์ต่างดาวนะผมรูปครอบครัวมนุษย์ต่างดาวผมน่ารักมากอันนี้น่ารักจริงๆนะทุกคนชอบชอบชอบมากเลยถัดมาเป็นเอ่ออ่าเก้าอี้มนุษย์ต่างดาวผมเมื่อเรากดนั่งไปปั๊บอ่าอุ้ยมีไฟด้วยมีไฟด้วยมีไฟอยู่บนหัวด้วยนะผมดูดีๆทุกคนเห็นไหมไอ้ตรงชื่อของผมอ่ะมันจะมีไฟสีม่วงๆอ่ะกระโดดลงมาเห็นไหมอ่าไฟสีเขียวๆตรงเนี้ยไอ้ติ่งกลมๆสีเขียวๆเนี่ยเมื่อเรากดนั่งปั๊บมันจะเป็นสีม่วงครับผมโอ้ลองปิดไฟดูหน่อย อ่าประมาณนี้น่าจะเห็นได้ชัดโอ้ตรงขอบเก้าอี้มันมีแสงด้วยนะเนี่ยโอ้ดูดิเห็นปะมีตรงขอบเก้าอี้แล้วก็ไอ้กลมๆสีม่วงๆข้างบนนะครับผมอ่าก็ข้างในก็จะมีเอเลี่ยนสีเขียวอยู่นะดูเห็นไหมตุ๊กตาเอเลี่ยนสีเขียวนะผมก็รอบๆลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเหมือน ครึ่งไข่เออใช้คำว่าครึ่งไข่ได้ป่าวะ นั่นแหละนะผมมันก็เหมือนแหละครึ่งไข่นะลักษณะเก้าอี้อ่ะอ่าประมาณนี้เลย ถัดมานะผมเป็นโต๊ะควบคุมยานนะผมมาลองดูว่ากดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอ้มีเหมือนเป้าเล็งๆด้วยแหละลองปิดไฟดูนะอ่ามันก็จะมืดๆมีแสงประมาณนี้เออ เหมือนจะไม่มีอะไรพอกับไอตัว <laughs> แผงควบคุมอันนั้นเลยทุกคนอ่ะนะพอกดไปแล้วนะผมมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะผมแล้วก็มีเหมือนเออเป้าเล็งยิงอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางจอนะผมก็ได้ feel เออควบคุมยานอวกาศอะไรอย่างนี้นะผมเพราะว่าเป็นโต๊ะควบคุมยานไงอ่ามันก็ต้องประมาณนี้แหละถูกต้องแล้วนะผมอ่าเดี๋ยวได้ดูรอบๆนะผมลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนแผงควบคุมอะไรประมาณนี้นะอ่า ข้างหลังไม่มีอะไรมีแต่ข้างหน้า นี่เลย และอย่างสุดท้ายนะผมก็คือตุ๊กตาหมีน้อยต่างนะผมเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆนะมันก็จะทำปฏิกิริยากับเราก็บอกโอ้โห ดูสิดูสิมีไอตัวไฟฟ้านะผมช็อตที่หนวดอยู่นะผมแล้วก็บริเวณตาเปล่งแสงออกมานะผมและให้ดูที่ตัวดีๆเห็นปะมีน้ำม่วงๆไหลหยดออกมาด้วยนะผมซึ่งถ้าดูมืดๆเราน่าจะเออเห็นกันชัดกว่านะผมแล้วก็ ข้างล่างอ่ะข้างล่างเหมือนจะมีไฟขาวๆวิ่งวนอยู่เห็นปะอ่าอันนี้ดูแบบปิดไฟนะมีสายฟ้าช็อตข้างบนหนวดมีแสงสีฟ้าลูกตาสีเหลืองให้ดูลักษณะรอบๆนะครับผมอู้ดูสิดูสิเหมือนเป็น เมือกเป็นเหมือนเมือกต่างดาวนะผมเมือกต่างดาวสีม่วงอ๋อ โคตรเท่ เมื่อเดินออกมามันก็จะกลายเป็นเออตุ๊กตาเปล่าๆนะครับผมเมื่อเดินเข้าไปมันก็จะทำปฏิกิริยากับเรานั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะผมก็คือยานพาหนะจานบินนั่นเองนะผมอันนี้แหละผมชอบมากเลยว่าผมเห็นคนเล่นมาแล้วนะผมน่าสนใจมากเลยทุกคนจานบินนะผม ยู เอฟ โอ ปรากฏขึ้นแล้วความเร็วอยู่ที่ สี่จุดห้า นะผมมาดูกันลักษณะของมันเนี่ยผมเป็นจานบินเลยทุกคนใช่เป็น ยู เอฟ โอ เลยครับผมคือมันจะลอยสูงพอสมควรนะครับผมคือเนี่ยดูดิเห็นปะคือถ้าเทียบกับรถอะมันจะลอยสูงมากๆนะครับผม มีเสียงด้วยขอฟังเสียงแป๊บ โอ้เสียงนี่คือได้เสียงคือได้เลยอะเสียงคือได้เลยถ้าเร่ง speed เสียงมันก็จะแบบวูดอย่างงี้ฟังดิฟังไหมฟังไหม เป็นไงโคตรเท่ทุกคนแล้วคือแบบรอบๆ ยู เอฟ โอ ก็จะมีแสงวิ่งไปวิ่งมาเห็นป่ะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนแสงเอออารมณ์เหมือนดูดคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเท่จัดนะครับผมข้างบนคนนั่งก็อ่าประมาณนี้ข้างบนคนนั่งอ่า ซูมเข้ามาใกล้จะได้เห็นกันชัดๆเลยครับผม โอเค แล้วก็ลืมบอกไปนะผมว่า ยู เอฟ โอ อันนี้นะผมสามารถขึ้นได้สองคนนะผมอ่ะทุกคนอาจจะงงอ่ะเอ๊ะอีกคนหนึ่งมันจะไปเกาะตรงไหนอ่าเดี๋ยวรู้เลยครับผมมา <laughs> นี่เลยทุกคนอีกคนหนึ่งก็จะมาเกาะตรงนี้เลยครับผมโอ้โหมาพอดีทันเวลาจริงๆนะครับผมเนี่ยก็จะกิ้งกิ้งแบบนี้ทุกคนดูดิคือเราจะสามารถกดเข้าไปนั่งได้นะผมถ้าเราเป็นคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะเราก็สามารถกดนั่งได้นะผมเหมือนรถเลยอ่ะพอเรากดนั่งแล้วเราก็จะไปอยู่ในเออแสงแบบนี้นะเหมือนโดนมนุษย์ต่างดาวดูดขึ้นไปอารมณ์แบบนี้เลยนะกิ้งไปกิ้งมานะผมแล้วเราก็จะสามารถพาเพื่อน เห็นปะเห็นปะพาเพื่อนไปไหนมาไหนก็ได้อ่ะเออแล้วคือแบบความเร็ว สี่จุดห้า ไวพอสมควรนะทุกคนดูดิไวพอสมควรนะครับผม แต่เหมือนว่าจะไม่สามารถกระโดดข้ามรั้วได้นะอ่าเหมือนว่าจะไม่สามารถกระโดดข้ามรั้วได้นะครับผมแหมถ้ามันแบบลอยแบบกระโดดข้ามรั้วอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะเพราะว่ายานมันลอยอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันมันไปไม่ได้นะทุกคนอ่าก็ขนาดถ้าเทียบกับรถนะผมดูความสูงซะก่อนทุกคนโอ้โหความสูงนี่คือแบบสูงพอสมควรนะผมถ้าเทียบกับรถสปอร์ตข้างล่างนะผมแล้วเราลอยอยู่ข้างบนนะทุกคนดูลักษณะมุมนี้อือหือคือแบบ ยู เอฟ โอ ลอยฟ้านะผมก็ตามนี้เลยนะครับผมยังชอบอะครับน้อง <laughs> ใครที่บอกว่าอยากจะมาขึ้น ยู เอฟ โอ กับผมนะผมหรือว่าอยากจะกิ้งไปกิ้งมาแบบ เอฟ ซี คนนี้ด้วยผมก็ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเจอผมขับ ยู เอฟ โอ อยู่นะผมก็สามารถเออกดนั่งแล้วก็มาซิ่งด้วยกันได้นะผมยังชอบจริงๆฟังเสียงอีกทีไป อันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะไอ้ที่วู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 เนี่ย โอเคผมและทั้งหมดนี้ก็คือของของซีซั่นพาร์ทมนุษย์ต่างดาวผู้หลงทางนะผมก็มาสรุปอีกทีนะผมว่ามีอะไรกันบ้างผมอย่างแรกก็มีหมวกสีเขียวนะผมแล้วก็ชุดสีม่วงแล้วก็รองเท้าสีเขียวอันนี้นะผมแล้วก็สำหรับของเล่นนะผมเออจะบอกว่าของเล่นได้ไหมเป็นเครื่องมือแล้วกันนะผมก็จะมีปืนเลเซอร์มนุษย์ต่างดาวนะผมซึ่งสามารถ ยิงได้แบบนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวยานพาหนะจานบินเมื่อกี้นะผมที่ได้รีวิวไปนะครับผมแล้วก็สำหรับเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีตู้อบอันนี้อันหนึ่งนะผมแล้วก็จอมอนิเตอร์นะครับผมอันนี้นะครับผมแล้วก็รูปภาพครอบครัวมนุษย์ต่างดาวอันนี้นะผมแล้วก็ถัดมาเป็นเก้าอี้มนุษย์ต่างดาวเมื่อกดนั่งแล้วก็จะมีแสงนะครับผมแล้วก็โต๊ะควบคุมยานนั่นเองและอันสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อหมีน้อยต่างดาวนั่นเองครับผมเมื่อเข้าไปใกล้แล้วก็จะมีปฏิกิริยากับเรานะครับผมโอเคผมก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะผมว่าจะเติมซื้อพาร์ทซีซั่นนี้ดีไหมผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะช่วยตัดสินใจได้พอสมควรผมว่าจะเติมดีไหมนะครับผม <laughs> ก็มารีวิวให้ดูทุกอย่างแล้วผมสำหรับของของซีซั่นพาร์ทนี้นะผมก็เอาไปพิจารณากันได้เลยนะผมว่าแบบว่าอยากจะได้จานบินหรืออยากจะได้เก้าอี้หรืออยากจะได้เออตุ๊กตาหมีน้อยต่างดาวหรืออยากจะได้ชุดอ่าหมวกสามตาอันนี้นะครับผม <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยใครหลายๆคนได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะพูดคุยหรือว่าถามเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เสมอเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดตอนลงคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ see you ต้องไปเล่นจานบินต่อแล้วเอาจริง <laughs>